สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อนค่อนคลายเราไปฟังเนื้อหาในคลิปกันเลยดีกว่าครับกับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1231 ข้อสงสัยของเจียงเซ่อ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าฝูหลินจะมีเพื่อนที่ประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ เจียงเซ่อเอ่ยได้ยินเช่นนั้นจางหยวนหนีก็ตื่นตระหนกเล็กน้อยและเหยียดปากเอ่ยด้วยความชิงชังอย่างตั้งใจว่าก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ ถ้ากู้หนิงรู้จักเธอมากกว่านี้ไม่แน่เจ้าฝูหลินอาจถูกเขี่ยออกจากกลุ่ม จางหยวนหนีไม่มั่นใจในตัวเอง ดังนั้นเธอจึงทำทุกอย่างเพื่อให้เจียงเซ่ออยู่เคียงข้างเธออย่างไรก็ตามเธอไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเจียงเซ่อนั้นเป็นคนหัวสูง หนึ่งในเหตุผลที่เขาเลือกจางหยวนหนีเพราะหล่อนเป็นคนเมือง บี ครอบครัวของจางหยวนหนีทำธุรกิจหลายอย่างและครอบครัวของเธอก็ซื้อห้องชุดให้เธออยู่คนเดียวอีกด้วย เจียงเซ่อนั้นมาจากเมืองเล็กๆครอบครัวของเขาไม่ได้ร่ำรวยดังนั้นเขาจึงไม่มีเงินซื้อห้องชุดอยู่ในเมืองบีแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็หวังว่าจางหยวนหนีจะช่วยเขาได้ จางหยวนหนีมีห้องชุดอยู่ ถึงจะไม่ใหญ่นักแต่เธอก็รวยกว่าคนรุ่นเดียวกันที่ไม่มีแม้แต่ห้องชุดอยู่ด้วยซ้ำอีกอย่างเธอยังเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวทรัพย์สินเงินทองของครอบครัวย่อมตกเป็นของเธอในอนาคตอย่างแน่นอน เจียงเซ่อรู้ตัวว่าเขาไม่ได้โดดเด่นไปกว่าชายหนุ่มในเมืองบี ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าจีบผู้หญิงที่มีสถานะทางสังคมสูงกว่าตัวเอง ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังอยู่ในงานปาร์ตี้หรูหราดูจากภาพพื้นหลังของรูปงานแบบนี้คงมีแต่คนรวยเท่านั้นที่สามารถไปร่วมงานด้วย ครอบครัวของเจ้าฝูหลินทำอาชีพอะไรกันแน่ เจียงเซ่อถามด้วยความสงสัย จางหยวนหนีย่นคิ้วเข้าหากันทันที ไม่รู้สิคะแต่เธออิจฉาฉันมากที่รู้ว่าฉันมีห้องชุดของตัวเองจางหยวนหนีเอ่ยเสียงแข็งความหมายในประโยคนั้นคือเจ้าฝูหลินไม่มีเงินซื้อห้องชุดของตัวเอง ซึ่งนั่นไม่ใช่ความจริงเลยจางหยวนหนีพูดเช่นนั้นเพื่อไม่ให้เจ้าเซ่อกลับไปสนใจเจ้าฝูหลินอีก ความจริงแล้วครอบครัวของเจ้าฝูหลินร่ำรวยกว่าครอบครัวของเธอมาก นอกจากจะไม่ใช่เรื่องจริงแล้วพ่อแม่ของเจ้าฝูหลินยังซื้อบ้านหลังใหญ่ย่านใจกลางเมืองให้เธออีกด้วย เธอยังมีโรงกลั่นไวน์ซึ่งมีมูลค่าหลายล้านหยวนพร้อมกับรถยนต์ราคาแพงภายใต้ชื่อของเธอเอง ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่จางหยวนหนีอิจฉาเจ้าฝูหลิน อย่างไรก็ตามเจ้าฝูหลินไม่อยากอยู่ในบ้านหลังใหญ่คนเดียวเธออยากอยู่ห้องชุดขนาดเล็กมากกว่าและเธอก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่แต่พ่อกับแม่อยากให้เธออยู่บ้านมากกว่าเธอคิดว่าจะซื้อห้องชุดอยู่เองหลังจากที่เรียนจบและมีงานทำแล้ว แม้ว่าจางหยวนหนีจะพูดเช่นนั้นเจียงเซ่อรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเท่าไหร่จริงเหรอ ชุดที่เธอใส่ไปงานเลี้ยงดูยังไงก็แบรนด์หรูราคาไม่ต่ำว่าหมื่นหยวน จางหยวนหนีหน้าดำเหมือนก้นหม้อใครจะไปรู้ อาจเป็นของปลอมราคาไม่กี่ร้อยหยวนก็ได้ เจียงเซ่อหุบปากทันทีและเลิกพูดถึงเรื่องนี้แต่ในหัวของเขายังข้อสงสัยเต็มไปหมดเขาตัดสินใจว่าจะหาความจริงอีกทีในภายหลัง แม้จางหยวนหนีจะเป็นแฟนของเขาแล้วแต่เขาไม่อยากพลาดโอกาสที่จะขยับฐานะทางสังคมของตัวเองให้สูงขึ้น เขาไม่แคร์พฤติกรรมของเจ้าหยวนหนีตราบใดที่เขาได้ผลประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้ กู้หนิงไม่ได้กลับบ้านพร้อมกับครอบครัวถางแต่นั่งแท็กซี่กลับบ้านของเธอเอง ครอบครัวรู้ว่าเธอสามารถดูแลตัวเองได้จึงปล่อยให้เธอกลับคนเดียวในขณะเดียวกันก็บอกเธอให้ระมัดระวังตัวเองให้ดี กู้หนิงไปที่แม่น้ำเพื่อนำปีศาจเจียวกลับเข้าช่องเก็บของกระแสจิตก่อนจะกลับบ้าน วันนี้ช่างเป็นวันที่ยาวนาน เจียงเซ่อกลับหอพักตัวเองและรีบโทรหาเจ้าฝูหลินอย่างไม่รอช้า เวลานี้เจ้าฝูหลินกำลังเป่าผมให้แห้งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งหลังจากอาบน้ำเสน็จ เมื่อเห็นว่าเป็นสายจากเจียงเซ่อเจ้าฝูหลินก็นึกได้ว่าเธอลืมบล็อกเบอร์เขาจึงรีบกดตัดสายและกดบล็อกทันที แม้ในใจจะยังรู้สึกเศร้าแต่ศักดิ์ศรีของเธอก็สำคัญเช่นกัน เจียงเซ่อหงุดหงิดที่เจ้าฝูหลินตัดสายเขาจึงกดโทรไปใหม่ทว่าโทรแล้วโทรแล้วก็ไม่สามารถติดต่อเบอร์เธอได้อีกเธอถึงกับบล็อกเบอร์เขา เธอทำแบบนั้นทำไม เจียงเซ่อไม่เข้าใจ ในเมื่อโทรไม่ติดเขาจึงเปลี่ยนมาส่งข้อความผ่านวีแชทแทน เจียงเซ่อทำไมเธอถึงไม่รับสายฉัน อย่างไรก็ตามข้อความไม่สามารถส่งถึงเจ้าฝูหลินได้เนื่องจากเธอได้ลบเขาออกจากรายชื่อเพื่อนของเธอแล้ว เจียงเซ่อโกรธมากและเกือบจะเขวี้ยงโทรศัพท์ลงพื้น เช้าวันต่อมา เพื่อนร่วมชั้นของเจ้าฝูหลินหลายคนเข้ามารุมล้อมเมื่อเธอปรากฏตัวที่ห้องเรียนพวกเขาเห็นรูปที่เธอโพสต์แล้วและอิจฉาเธอมาก สายตาของจางหยวนหนีที่มองเจ้าฝูหลินนั้นมีแต่ความอิจฉาริษยา ฝูหลินเมื่อวานนี้ฉันเห็นรูปที่เธอโพสต์ เธอเป็นเพื่อนของกู้หนิงเหรอจางหยวนหนีอดไม่ได้ที่จะถามออกไป ใช่พวกเราเจอกันที่งานเลี้ยงเมื่อวานเจ้าฝูหลินตอบเสียงเรียบ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1232 อยู่ให้ห่างจากฉัน เหรอสนิทกันหรือเปล่าล่ะจางหยวนหนีถามอีกครั้งแน่นอนว่าเธอไม่ต้องการให้เจ้าฝูหลินสนิทสนมกับกู้หนิงเธอไม่รับได้ ใช่พวกเธอสนิทกันมากไหม เทพธิดากู้เป็นคนง่ายๆหรือเปล่า เพื่อนร่วมชั้นหลายคนก็สงสัยเช่นกันพวกเขาถามคำถามเหล่านั้นก็เพราะกู้หนิงเป็นคนดังและเธออยู่ไกลห่างจากชีวิตของพวกเขามาก ในสายตาของคนธรรมดาคนดังที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่เป็นพวกหยิ่งผยอง เธอเป็นคนง่ายๆฉันไม่รู้ว่าเธอโด่งดังในอินเทอร์เน็ตตอนที่เจอเธอที่งานปาร์ตี้ เธออายุน้อยกว่าฉันแต่ทำตัวเหมือนคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอ้อ เธอสวยกว่าในรูปมากเจ้าฝูหลินกล่าว จริงเหรอ ฉันอยากเจอเธอบ้างจัง เธอดูแข็งแกร่งยามที่สู้กับพวกคนเลวแต่นิสัยของเธอจริงๆนั้นอ่อนโยนและใจดี จากนั้นทุกคนก็เอาแต่ชื่นชมกู้หนิงไม่ขาดปาก ในเวลานี้อาจารย์เข้ามาในห้องแล้วทุกคนจึงกลับไปนั่งที่ของตัวเอง จางหยวนหนีเม้มปากแน่นยิ่งคิดก็ยิ่งเกลียดเจ้าฝูหลินที่ได้รู้จักกับกู้หนิงเมื่อคืนนี้ ถ้าเจ้าฝูหลินมีเพื่อนเป็นคนดังเพื่อนๆในห้องก็จะอยู่ข้างเธอ จางฝูหลินกำมือแน่นไม่มีทางจะปล่อยให้เจ้าฝูหลินโดดเด่นไปกว่าเธอไม่ได้8 โมงเช้ากู้หนิงกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วหลังจากพักนิดหน่อยเธอก็โทรหาหนิงชางไค่สวัสดีค่ะลุงหนิง ตอนนี้สะดวกไหมคะ สะดวกครับมีอะไรหรือเปล่าครับหนิงชางไค่เพิ่งออกจากบ้านและกำลังเดินไปที่ลานจอดรถ โกจือจะเริ่มผลิตเครื่องสำอางตอนไหนเหรอคะ เรามีความคิดที่จะทำเมื่อไม่กี่วันก่อนแต่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของเรายังขาดตลาดอยู่ ดังนั้นเราจึงไม่มีสายการผลิตอื่นที่จะผลิตเครื่องสำอางหนิงชางไค่กล่าว ฉันเพิ่งเดิมพันกับใครบางคนและพนันว่าโกจือสามารถผลิตเครื่องสำอางออกมาได้ภายใน1 เดือนนับจากนี้ ดังนั้นลุงต้องจัดการกับมันแล้วค่ะ กู้หนิงกล่าวส่งเครื่องสำอางไปยังเมืองบีเมื่อทำเสร็จแล้ว อะไรนะ ใครกันที่กล้าเดิมพันหนิงชางไค่รู้สึกขบขันกู้หนิงเป็นถึงเจ้าของโกจือทุกอย่างขึ้นอยู่กับเธอว่าพวกเขาจะผลิตลายเครื่องสำอางหรือไม่ตราบใดที่เธอต้องการ พวกเขาก็สามารถเนรมิตลายเครื่องสำอางได้ภายใน1 สัปดาห์ เธอไม่ได้ฉลาดพอจะรู้ว่าฉันคือเจ้าของโกจือนะค่ะกู้หนิงเอ่ยยิ้มยิ้มอย่างไรก็ตามมีลูกค้าหลายคนที่เรียกร้องให้มีการผลิตเครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นเราจะทำออกมาสักหนึ่งอย่างก่อน ได้ครับไม่มีปัญหา 8:30 กู้หนิงและบอดี้การ์ดของเธอก็ไปยังสนามบิน แต่ก่อนจางหยวนหนี่และเจ้าฝูหลินจะพูดคุยกันในช่วงพักระหว่างคาบเรียนแต่ตอนนี้พวกเธอเลี่ยงที่จะเจอหน้ากัน เที่ยงตรงเจ้าฝูหลินลุกขึ้นและเดินออกจากห้องเรียนไปเธอไม่ได้ชวนจางหยวนหนี่ไปกินข้าวด้วยกันอย่างที่เคยทำแม้จางหยวนหนี่จะไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเจ้าฝูหลินแต่การถูกเมินแบบนี้ทำเธอเสียหน้าไม่น้อย นี่ฝูหลิน รอก่อนสิทำให้เธอถึงไม่รอฉันเลยล่ะจางหยวนหนี่ร้องเรียก เธอยังคิดว่าพวกเรายังเป็นเพื่อนกันได้อีกเหรอ เจ้าฝูหลินถามจางหยวนหนี่ด้วยเสียงเย็นชา เจ้าฝูหลินโกรธให้จางหยวนหนี่และไม่อยากแม้แต่จะเสียเวลาคุยกับอีกฝ่าย จางหยวนหนี่ทำหน้าไม่เข้าใจก่อนที่เธอจะเอ่ยปากถามออกไปเจ้าฝูหลินก็พูดก่อนว่าจางหยวนหนี่ พวกเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกแล้วและฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีกต่อไป ฉันรู้ว่าเธอทำอะไรลับหลังฉันบ้างเพื่อแย่งเจียงเซ่อเธอควรอยู่ให้ห่างจากฉันนับตั้งแต่วันนี้ พูดจบเจ้าฝูหลินก็เดินจากไปอย่างไม่ลังเล จางหยวนหนีอ้าปากค้างนึกไม่ถึงว่าเจ้าฝูหลินรู้เรื่องที่เธอทำเพื่อแย่งเจียงเซ่อแล้วเจ้าฝูหลินรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ช่างเถอะในเมื่อเจ้าฝูหลินรู้เรื่องแล้วเธอก็ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งแกล้งทำอีกต่อไป เจียงเซ่อกำลังรอเจ้าฝูหลินระหว่างทางไปที่โรงอาหารเขายังคงพยายามหาว่าทำไมเจ้าฝูหลินที่บล็อกเขาโดยไม่มีเหตุผล ทันทีที่เจ้าฝูหลินปรากฏตัวขึ้นเจียงเซ่อก็เดินไปหาเธอและขวางทางเธอเอาไว้เจ้าฝูหลินทำไมเธอถึงบล็อกทั้งเบอร์และวีแชทฉันล่ะ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1233 ไม่ได้หน้าหนา นี่ไม่รู้จริงๆเหรอเจ้าฝูหลินแค่นเสียงเยาะรุ่นพี่เจียงเซ่อ ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรผิดถึงทำให้รุ่นพี่รวมหัวกับจางหยวนหนีเพื่อทำให้ฉันอับอายถ้ารุ่นพี่ไม่ชอบฉันก็แค่บอกฉันมาตรงๆฉันไม่โกรธหรอกถ้ารุ่นพี่ไม่ชอบฉันอันที่จริงฉันยอมแพ้เรื่องรุ่นพี่ไปแล้วด้วยซ้ำแต่รุ่นพี่ก็ให้ความหวังฉันอีกครั้งจากนั้นนอก็เข้ามาล้อเล่นกับชีวิตฉันถ้าฉันโชคไม่ดีฉันคงตายไปแล้วเจียงเซ่อเบิกตากว้างด้วยความตกใจเขาไม่อยากเชื่อว่าเจ้าฝูหลินรู้เรื่องสกปรกลับๆของพวกเขาแล้ว ในเวลานี้เจ้าฝูหลินก็เดินมาเมื่อเธอเห็นเจียงเซ่อกำลังคุยกับเจ้าฝูหลินก็ไม่พอใจขึ้นมาทันทีอย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะพูดอะไรเจียงเซ่อก็หันมาถามเธอก่อนว่าเธอบอกฝูหลินเหรอ เขารู้ว่าเขาและจางหยวนหนีได้ทำสิ่งที่เลวร้ายกับเจ้าฝูหลินแต่เขาไม่คิดที่จะให้เจ้าฝูหลินรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่รู้ว่าครอบครัวของเจ้าฝูหลินนั้นร่ำรวยมาก แต่ปรากฏว่าเจ้าฝูหลินดันรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว อะไรนะคะจางหยวนหนีเพิ่งเดินมาถึงจึงไม่เข้าใจว่าเจียงเซ่อถามอะไรเธอ ไม่มีใครบอกฉันทั้งนั้น ฉันรู้ด้วยตัวเองเจ้าฝูหลินเอ่ยฉันอาจจะเป็นพวกเข้าใจอะไรช้าแต่ไม่ได้โง่หรอกนะ เรื่องนี้ต้องขอบคุณกู้หนิง ถ้าไม่ได้กู้หนิงเธอคงยังโง่งมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆฝูหลินมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดฉันไม่ได้อยากทำให้เธออับอายหรอกนะเจียงเซ่อพูดอย่างกระวนกระวายใจ รุ่นพี่รู้ดีแก่ใจทั้งสองคนอยู่ให้ห่างจากฉันนับแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าฝูหลินพูดจบก็จะเดินหนีแต่ถูกเจียงเซ่อขวางไว้ไม่ให้ไป รุ่นพี่จางหยวนหนีโกรธมากที่เห็นเขาทำแบบนั้น ในเมื่อจางหยวนหนีรู้แล้วพวกเธอก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรอีกเว้นแต่ว่าเจียงเซ่อจะกลับไปสนใจเจ้าฝูหลินอีกครั้ง เมื่อคิดเช่นนั้นจางหยวนหนีก็โกรธมากแต่เธอโทษว่าเป็นความผิดของเจ้าฝูหลิน ถึงแม้เจียงเซ่อจะสนใจครอบครัวของเจ้าฝูหลินจางหยวนหนีก็ยังคิดว่าเป็นความผิดของเจ้าฝูหลินอยู่ดี เพราะเธอรักเจียงเซ่อมากบ่อยครั้งจึงทำตัวไร้เหตุผล หลีกไปเจ้าฝูหลินโมโหแล้วสะบัดมือเจียงเซ่อออกไป ฝูหลินเจียงเซ่อหน้าเสีย รุ่นพี่เจียงเซ่อฉันไม่ได้หน้าด้านเหมือนรุ่นพี่ถ้าอยากให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ได้แต่คนที่จะขายหน้าคือรุ่นพี่ไม่ใช่ฉันเจ้าฝูหลินเอ่ยเสียงเย็นแล้วจากไปเจียงเซ่อไม่กล้าขวางอีกเขากลัวที่สุดคือการตกเป็นเป้าสนใจ อย่างไรก็ตามเขาไม่ยอมแพ้แค่นี้แน่ และตั้งใจแน่วแน่ที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับครอบครัวของเจ้าฝูหลินหากครอบครัวของเจ้าฝูหลินดีกว่าครอบครัวของจางหยวนหนีเขาจะโทษทุกอย่างว่าเป็นความผิดของเจ้าหยวนหนีเพื่อให้เจ้าฝูหลินยกโทษให้เขา กล่าวอีกในหนึ่งถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล รุ่นพี่เจียงเซ่อทำแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ เจ้าฝูหลินรู้แล้วงั้นเหรอทำไมพี่ต้องอธิบายให้เจ้าฝูหลินฟังด้วยล่ะ หรือว่าเกิดเสียดายขึ้นมาจางหยวนหนีถามเสียงแข็ง ไม่อยากเข้าใจฉันผิดสิ เธอบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าเจ้าฝูหลินเป็นคนนิสัยไม่ดี ฉันกลัวว่าเจ้าฝูหลินจะเอาเรื่องของเราไปพูดในทางแย่ๆก่อนที่เขาจะแน่ใจว่าครอบครัวของเจ้าฝูหลินดีกว่าครอบครัวของจางหยวนหนีเขาต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับจางหยวนหนีไว้ก่อน จริงเหรอคะจางหยวนหนีหรี่ตามองเจียงเซ่อ จริงๆในเมื่ออีกฝ่ายยืนยันจางหยวนหนีก็ไม่อยากทะเลาะกับเขาจากนั้นทั้งสองคนก็ไปกินข้าวด้วยกัน กู้หนิงมาถึงเมืองเอฟตอนบ่ายโมงจากนั้นก็นั่งแท็กซี่ไปกินข้าวกันก่อน วันนี้เป็นวันจันทร์เธอตัดสินใจจะไปเข้าเรียนพรุ่งนี้แทน เนื่องจากตอนนี้กู้หนิงกลับมาเมืองเอฟแล้ว เธอจึงตัดสินใจชวนเพื่อนมากินข้าวด้วยกันโดยชวนผ่าน WeChat นานๆทีกู้หนิงจะโผล่มาใน WeChat พอเห็นเธอเข้ามาเพื่อนๆในกลุ่มต่างตื่นตกใจ การสอบเข้ามหาวิทยาลัยใกล้เข้ามาแล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็ควรหาเวลาผ่อนคลายด้วย พวกเขาบอกกู้หนิงว่าอยากกินอาหารทะเลในโรงแรม5ดาวกู้หนิงตอบตกลงทันทีโดยไม่ต้องคิด เมื่อพูดถึงอาหารทะเลกู้หนิงก็นึกขึ้นได้ว่ามีปลาจวดเหลืองขนาดยักษ์ย้ายอยู่ในช่องเก็บของกระแสจิตมันเป็นปลาที่หายากและมีราคาแพงมาก เธอคิดว่าเก็บมันไว้ก่อนดีกว่า เธอจะเอามันไปให้คุณปู่ของเธอเป็นของเซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่ หลังกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วกู้หนิงก็กลับไปที่เฟิ่งหัวแมนชั่น เมื่อมาถึงกู้หนิงสั่งเกายี่เอารถไปล้างเธอจำเป็นต้องใช้รถ แลนด์โรเวอร์ของเธอจอดอยู่ในโรงรถเป็นเวลานานจึงมีฝุ่นก่อหนาเป็นชั้นแล้วป่านนี้ สิ่ง กู้หนิงรู้สึกง่วงนอนจึงขึ้นไปนอนก่อนปล่อยให้เกายี่จัดการเอารถไปล้าง ครึ่งชั่วโมงต่อมากู้หนิงก็ตื่นขึ้นมาและออกจากบ้านไป ช่อง Mask Fiction ตอนที่1234ดูคุ้นๆรถของเธอได้รับการทำความสะอาดแล้ว ดังนั้นเธอจึงขับรถออกไป เนื่องจากเธอจะไปเจอเพื่อนเกายี่และเฉียวหยาจึงไม่จำเป็นต้องไปด้วยเธอจึงปล่อยให้พวกเขาได้มีเวลาส่วนตัวบ้าง อันที่จริงกู้หนิงชอบไปไหนมาไหนคนเดียวมากกว่าไม่จำเป็นต้องพาบอดี้การ์ดไปด้วยทุกครั้งถ้าเรื่องไหนไม่สะดวก เธอก็จะบอกเกายี่และเฉียวหยาไปจัดการแทนเธอ ก่อนที่กู้หนิงจะกลับบ้านกู้ม่านบอกเธอให้เข้าไปดูกาเมยบิวตี้สาขาเมืองเอฟหน่อยถ้าว่าง แม้กู้ม่านจะโทรคุยกับกู้หนิงทุกวันแต่ก็ยังอดเป็นห่วงธุรกิจกาเมยบิวตี้ไม่ได้ ตอนนี้กู้ชิงเป็นคนดูแลกาเมยบิวตี้ที่เมืองเอฟส่วนกู้ม่านดูแลสาขาเมือง B ดังนั้นกู้หนิงจึงไปกาเมยบิวตี้ตอนที่เธอว่าง กาเมยบิวตี้เป็นที่นิยมในเมืองเอฟมากเพราะผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่พวกเขาใช้นั้นเห็นผลดีและปลอดภัย กู้ชิงมีเงินมากพอจะเปิดอีกสาขาแต่เธอคิดว่าควรใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับธุรกิจให้มากกว่านี้ก่อน ในฐานะเจ้าของกาเมลติวตี้กู้ชิงไม่ต้องทำอะไรมากเธอแค่ตรวจบัญชีและพูดคุยสอบถามลูกค้าเพื่อฆ่าเวลา เวลานี้ผู้หญิงที่มีฐานะในเมืองเอฟกลายมาเป็นเพื่อนกับกู้ชิงทว่าคุณนายห้าวและคุณนายลู่ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ หวังซูเฟินเป็นผู้ช่วยคนสำคัญในร้านและรับผิดชอบตรวจสินค้าเมื่อสินค้าหมดเธอจะทำการติดต่อโคเลนเพื่อสต็อกของ มันไม่ใช่งานยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย โชคดีที่หวังซูเฟินเป็นคนขยันและพึ่งพาได้เธอจึงสามารถทำงานของเธอได้ดี ทันทีที่กู้หนิงเดินเข้าไปกู้ชิงก็เดินเข้ามาหาด้วยรอยยิ้มกว้างหนิงหนิง เธอรู้ว่าหลานสาวจะกลับมาในเร็ววันนี้ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่เห็นกู้หนิงอีกอย่างเธอคิดถึงกู้หนิงมากหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน สวัสดีค่ะป้าชิง กู้หนิงยิ้มให้ป้าของเธอในร้านเรียบร้อยดีไหมคะ เจอปัญหาอะไรหรือเปล่าตอนที่หนูไม่อยู่ กาเมยบิวตี้ดังเกินไปและประสบความสำเร็จเร็วเกินไปกู้หนิงจึงเป็นห่วงว่าคู่แข่งอาจสร้างปัญหาให้พวกเขาอีกอย่างมันก็เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทุกอย่างเรียบร้อยดีจะไม่มีใครสร้างปัญหาอะไร กู้ชิงพอใจกับธุรกิจตอนนี้มากเพราะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของกู้หนิงนับวันยิ่งได้ใจลูกค้า หลายคนอิจฉาในความโด่งดังของกาเมยบิวตี้แต่ไม่มีใครกล้าสร้างปัญหาให้พวกเขาสมาชิกของกาเมย2 ใน 3เป็นคนรวย ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากมีเรื่องกับกาเมย นักธุรกิจบางคนได้หมายเลขโทรศัพท์ของโคเลนจากกู้ชิง ดังนั้นพวกเขาจึงไปเปิดร้านของตัวเองได้ กู้ชิงยินดีให้เบอร์ติดต่อของโคเลนแก่คนที่สนใจและไม่กลัวว่าคนอื่นจะประสบความสำเร็จมากกว่าเธอ ยังไงโคเลนก็เป็นบริษัทของกู้หนิงหากมีคนสนใจผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยโคเลนมากขึ้นกู้หนิงก็จะได้เงินมากขึ้นอีกอย่างกาเมยก็มีฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องกังวลใจว่าพวกเขาจะเปลี่ยนไปใช้บริการที่อื่น ผลสุดท้ายกาเมยก็ยังทำกำไรได้อยู่ดี ดีแล้วค่ะกู้หนิงโล่งอก แต่ถ้ามีใครมาสร้างปัญหาให้ป้าต้องบอกหนูนะคะ ได้จ้ะกู้หนิงยิ้มให้หลานสาว กู้หนิงเป็นคนช่วยเธอและครอบครัวของเธอมามากและไม่เคยขอสิ่งใดตอบแทน ชิงนั่นใครเหรอจ๊ะผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นเมื่อเห็นกู้หนิง เอดูคุ้นๆเธอเอ่ยซ้ำ อ๋อหลานสาวฉันเองค่ะกู้หนิงกู้ชิงพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจ กู้หนิง ใช่เจ้าของหยกบิวตี้หรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ ในเมื่อมีคนจำกู้หนิงได้ก็ไม่จำเป็นต้องปิดบัง ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 1235 เถาเจียอี สวัสดีค่ะกู้หนิงทักทายอีกฝ่ายอย่างสุภาพสวัสดีจะฉันได้ยินข่าวเกี่ยวกับหนูตั้งเยอะเลย ตอนนี้หนูคือความภาคภูมิใจของเมืองเราเชียวนะ ขอบคุณสำหรับคำชมค่ะกู้หนิงตอบรับด้วยรอยยิ้ม ป้าอยากให้ลูกๆของป้าเก่งได้เท่าหนูก็คงดีไม่น้อย กู้หนิงยิ้มและพูดคุยกับอีกฝ่ายอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ออกจากร้านไป เพื่อนๆของกู้หนิงเลิกเรียนตอน 5:30 แต่ตอนนี้ยัง 5 โมงเย็นกู้หนิงจึงรอพวกเขาอยู่ด้านนอกโรงเรียน อย่างไรก็ตามเมื่อเธอมาถึงหน้าประตูโรงเรียนก็เห็นครูประจำชั้นจางฉิวฮวากำลังเดินอย่างเร่งรีบดูเหมือนมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น ครูจางฉิวฮวาเป็นครูประจำชั้นของเธอและดูแลเอาใจใส่เธอดี เธอจะยืนดูอยู่เฉยๆไม่เข้าไปช่วยเหลือคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงเดินเข้าไปครูจางฉิวฮวา ครูจางคะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ กู้หนิงเอ่ยถาม จางฉิวฮวาชะงักเมื่อเห็นกู้หนิง กู้หนิงเธอกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพิ่งกลับมาค่ะ พรุ่งนี้หนูถึงจะไปโรงเรียน ครูจางฉิวฮวายังไม่ตอบคำถามของเธอกู้หนิงจึงถามอีกครั้ง สีหน้าครูดูไม่ดีเลยค่ะอยากให้หนูช่วยอะไรไหมคะ จางฉิวฮวาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่า ลูกสาวครูทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมชั้นเธอถูกผลักล้ม ตอนนี้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลศูนย์ครูต้องรีบไปโรงพยาบาล ให้หนูขับรถไปส่งนะคะ ขอบใจมาก จางฉิวฮวาไม่มีเวลาให้คิดมากเรื่องลูกสาวของเธอสำคัญที่สุด หลังจากนั้นจางฉิวฮวาก็ขึ้นรถกู้หนิงกู้หนิงสตาร์ทรถและขับออกไปอย่างไว จางฉิวฮวานั่งเกรงตลอดทางแต่ก็ไม่ได้บอกให้กู้หนิงลดความเร็วลง เธออยากไปให้ถึงโรงพยาบาลไวๆ ใช้เวลา10 นาทีทั้งคู่ก็มาถึงโรงพยาบาลศูนย์ จางฉิวฮวาลงจากรถและโทรหาครูประจำชั้นของลูกสาวปรากฏว่าพวกเขายังมาไม่ถึงโรงพยาบาลครูและศิษย์จึงรออยู่5 นาที ลูกสาวของจางฉิวฮวาอายุ 14 ปีอยู่ม.2 เด็กหญิงไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากครูของเธอจึงไม่ได้โทรเรียกรถพยาบาลจึงมาด้วยรถของครูประจำชั้น เด็กหญิงใช้มุมกุมที่หน้าผากขณะลงจากรถโดยมีครูประจำชั้นประคอง เจียอี จางฉิวฮวาวิ่งเข้ามาหาลูกสาวโดยมีกู้หนิงเดินตามหลัง แม่เถาเจียอีร้องให้สะอึกสะอื้นเมื่อเห็นหน้าคนเป็นแม่ แม่ขนูไม่ได้เขียนจดหมายรักให้หวางเจาคงแต่ไม่มีใครเชื่อหนูพวกเขาตบหนูและผลักหนู ยังมีรอยนิ้วมือที่ข้างแก้มของเถาเจียอี เมื่อเห็นเช่นนั้นแม้แต่กู้หนิงก็ยังรู้สึกไม่สบอารมณ์ กู้หนิงลอบสังเกตเถาเจียอีและพบว่าเด็กหญิงไม่ได้บาดเจ็บมาก จึงยังไม่ได้เข้าไปช่วยรักษาแต่คนที่เป็นคนรังแกเถาเจียอีจะปล่อยไปง่ายๆไม่ได้ ไปให้หมอตรวจดูอาการบาดเจ็บก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังจางฉิวฮวากล่าวด้วยความโกรธเธอไม่สามารถทนต่อความอัปยศสูที่ไร้เหตุผลได้และมันอาจทิ้งรอยแผลเป็นทางจิตใจแก่ลูกสาวของเธอหากเธอไม่สามารถจัดการได้อย่างถูกต้อง ครูจางคะฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของเถาเจียอีแต่ฉันคิดว่าคุณอย่าเอาความเลยนะคะครอบครัวของเด็กอีกฝ่ายมีอิทธิพลมาก คุณครูพูดแบบนี้หลังจากที่ลูกสาวฉันบาดเจ็บได้ยังไงคะคุณเป็นครูก็ควรปกป้องลูกศิษย์ของตัวเองสิเจ้าชิวฮวาไม่พอใจกับคำพูดครูประจำชั้นของลูกสาว ครูจางคะที่ฉันพูดเพราะหวังดีต่างหาก ในเมื่อคุณไม่ฟังคำเตือนของฉันก็อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณในความหวังดีนะคะแต่ไม่ต้องหรอกค่ะ เรื่องนี้พวกเราไม่ยอมความแน่นอนและจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วย กู้หนิงพูดแทรกขึ้นกลาง เธอรู้ว่าครูจางฉิวฮวาไม่ได้มีอิทธิพลหนุนหลังแต่เธอเองนี่แหละจะเป็นคนหนุนหลังครูเองเธอไม่เคยคิดจะเอาอิทธิพลของครอบครัวไปรังแกใคร แต่ก็ไม่รังเกียจที่จะใช้อิทธิพลที่มีสั่งสอนบทเรียนแก่เด็กนักเรียนเหล่านั้น ครูจางไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหนูจะช่วยครูเองค่ะ กู้หนิงพูดปลอบใจจางฉิวฮวา จางฉิวฮวารู้ว่ากู้หนิงมีคนรู้จักที่เป็นคนใหญ่คนโตมากมายดังนั้นพอรู้ว่ากู้หนิงจะช่วยเธอก็สบายใจหายห่วงแล้ว ขอบใจมาก ครูประจำชั้นของเด็กหญิงเถาเจียอีทำหน้าไม่เชื่อถือเด็กสาวตรงหน้าเธอจะช่วยอะไรได้ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนับสนุนทางช่องสามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ แล้วในตอนนี้ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบและหยุดทุกอาการปวดเพียงแค่ใช้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เกิน300ไลค์และก็คอมเมนต์ให้เกิน30คอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ